กับผลงานชิ้นสุดท้ายของ
ก็เป็นความประทับใจในชีวิตเลยแหละครับกับลุงเล็ก ตั้งแต่วันแรก ถ้าเล่าเนี่ยก็คงยาวคนคงไม่ได้อยากฟัง แต่ว่าเป็นความประทับใจที่ดีมากๆได้ทั้ง ความรู้ทั้งความรักทุกอย่าง แล้วก็ประทับใจหลายๆอย่างใน ลุงเล็กด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านมากำกับ โดยที่ป่วยยังป่วยอยู่ เข้าออกโรงพยาบาลระหว่างถ่ายทำตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ ก็ ดีใจครับที่ได้เกิดมาชีวิตนี้ได้เจอ คนที่ทำให้ เรารู้สึกมีพลังงานที่ดีมีไฟในการทำงานแล้วก็ได้รับความรักจากท่านมาก็ มากโขเลยครับก็ดีใจมากๆ
เราร่วมงานกับ อากี่เรื่องแล้วครับ
เรื่องเดียวครับเรื่องแรก
แล้วก็เรื่องสุดท้ายของอาที่กำกับ
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกของผมแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายของลุงเล็ก
อย่างอุ้ยมองแต่หน้าอย่างของลุงวิธีการกำกับของลุงเป็นยังไงบ้าง
ดุไหมลุง
ค่อนข้างจะยืดหยุ่น แล้วก็ ถามว่าวิธีกำกับผมว่าคงไม่ได้มีวิธีอะไรที่แบบ อะไรที่เป็นฟิกหรอกในสถานการณ์เป็นยังไงเขาก็จะกำกับแบบนั้นไม่ได้ดูไม่ได้ใจดีเกินไปทุกอย่างอยู่ในความพอดีแล้วก็ความน่ารักความใจดีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นความ ก็มองได้ง่ายๆคือทีมงานและนักแสดงแทบทุกคนจะรักท่าน ราวกับเป็นพ่อคนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้มีวิธีอะไรที่แตกต่างแต่ว่า ใช้คำว่าให้ความอบอุ่นดีกว่าแล้วก็ บางทีท่านก็ให้วิธีคิดต่างๆในการทำงานในการถ่ายทำอย่างเงี้ยครับในการแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัมผัส การใช้ภาษากายการอะไรเงี้ยท่านก็เคยบอกเคยอะไรเงี้ยครับทุกเรื่องก็คือผู้กำกับก็คือคนที่ ดูทุกอย่าง องค์ประกอบรวมของ ละครเรื่องนั้น
จริงๆเราทราบอาการป่วยของท่านเมื่อไหร่ครับผม
จริงๆก็ทราบเมื่อประมาณกลางเรื่องแล้วครับ เพราะว่าตอนนั้นมีการเบรกกองว่าลุงเล็กเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทราบโรคที่ท่านเป็นอะไรเงี้ยก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันแต่ผมก็มองดูท่านแล้วท่านดูมีความสุข กับการที่ได้มากองถ่ายมากกว่าที่จะพักผ่อนกับอาการป่วยอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเห็นว่าชีวิตเกิดมาทั้งชีวิตเนาะมันก็ต้องใช้และท่านก็ได้ใช้มันในสิ่งที่ท่านรักก็ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect ครับ
แสดงว่าก่อนที่ท่านเข้าโรงพยาบาลคือท่านก็เหมือนใช้ชีวิตปกติมากองเป็นผู้กำกับโดยที่ไม่ได้มีอาการ ป่วยอะไรเลย
ไม่มีการแสดงออกในการป่วยให้เห็นเลย มีแต่ บอกว่า วันนี้เบรกกองนะท่านต้องเข้าโรงพยาบาล วันคิวนี้ไม่มีถ่ายนะแล้วก็ มีแค่อากอบจะเป็นห่วง บ่อยๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเฝ้าที่กองตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเราทราบว่าท่านป่วยด้วยเป็นโรคที่เป็นตกใจมากแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดา
จากรอยยิ้มของท่านแล้วผมไม่ตกใจเลย
เออทำไม
ผมมองว่านั่นคือการใช้ชีวิตของท่าน
อืมอืมอืม
นั่นคือความสุขของท่านผมมองว่าแบบenjoy เข้าลุงเล็ก
อืมอืม
แต่ผมก็จะกวนประสาทของผมเหมือนเดิมผมจะไม่แบบมาประคับประคองหรือแบบทำให้ท่านแบบอะไรแบบเป็นการแบบปลอมๆผมว่าเป็นตัวของผมเองเลยท่าน
อืม
enjoy
อืม
เพราะผมเป็นคนชอบแบบทักทายท่านแบบบางทีผม
ค่ะ
ท่านก็จะแบบตีคิ้วกับไอ้นี่มันกวนประสาทเวลาทักมันชอบยักคิ้วใส่ก่อนอะไรเงี้ย
ถ้า
ใช่
เด่นคุณบอกว่า
อย่างพอหลังจากท่านที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างกับการกำกับเราได้ท่านได้บอกยังไงบ้างไม่ต้องเป็นห่วงหรือว่าให้เต็มที่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
เอาจริงไม่รู้จะพูดดีไหมขำๆนะ คือท่านน่ะ อยากให้ผมแบบ
อะไรอ่ะ
อะไร
คือท่านอ่ะ ท่านอยากให้ผมเป็นซุปตา
จริงเหรอทำไมเขา
อ๋ออันนี้คุยซีเรียส
ท่านแบบคืออยากให้ดูแลภาพลักษณ์ตัวเองซึ่งผมเป็น
ฝากฝังยังไงบ้าง
อ๋อ
คนไม่ดูแลภาพลักษณ์ตัวเอง
อ๋อพี่เข้าใจได้
คือไม่เชิงให้เป็นซุปตาหรอกพูดผิดขอโทษ
อยากให้เป็นแบบ
ทุกคน
ให้
ว่า
ท่าน
คลิปลุก
คืออันนี้ขออนุญาตนะอย่าเขียนข่าวแบบนี้นะเพราะ
อ่ะเข้าใจ
เออ
ว่าท่านอะไรเงี้ยท่านอยากให้เราแบบ
เขาไม่มันเป็นการแซวเล่นกันไม่เป็นไร
ดูแล ใช่ กลัวแบบเขียนพาดหัวข่าวถึงท่านอะไรเงี้ยไม่อยากให้
เออ
ท่านไปแล้วแบบมีพาดหัวข่าวอะไรที่แบบว่าดูให้คนมาคิดตามอะไรเงี้ยไม่อยาก
ไม่เป็นไรเขาแซวเราว่าอะไร
ใช่เขาอยากให้เราแบบดูแลตัวเองแบบดูแลภาพลักษณ์ไม่อยากให้เล่นมากเกินไป
เออ
ไม่อยากให้พูดอะไรแบบตลกตลกออกแบบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นตัวของตัวเองไงท่านก็แบบเห็นแล้วว่าโอ้ยไอเดนอะไรเงี้ยฉันเลยอยากให้แกแบบอะไรอย่างเงี้ยท่านแบบหวังดีกับผมเยอะมาก
เออ เออ
ท่านอยากให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานตรงนี้แต่ด้วยตัวของตัวผมเป็นตัวของตัวเองอะครับเข้าใจไหมผมก็จะแบบ
อืม อืม อืม
ไม่ค่อยได้คีปลุกอะไรมากมายก็คีปลุกบ้างแหละ
อืม อ่า
ในฐานะที่เราทำงานตรงนี้
รู้สึกไงบ้างว่าเขามองเห็นเรา
ฮะ
มองเห็นว่าเออในเราแบบเป็นดาราดังเป็นซุปเปอร์สตาร์หมายถึงอะต้อง keep look เขาเล็งเห็นความสามารถเราถึงขั้นนั้น
ก็ไม่แปลกครับหล่อขนาดนี้ไม่แปลก
เป็นไงต่อดีวะ
เออเขาบอกว่าเด่นคุณดื้อมากเลยกับลุง
อ่าใจมา
ใช่เขาบอก
เล็กอะจริงไหมก็
ฮะ
จริงไหม
ที่เด่นคุณโพสต์บอกว่าเป็นคนดื้ออะลุงอะ
ก็จริงครับ
เอา
ก็จริงก็ดื้อแต่ว่าก็ดื้อในกรอบ
อ๋อ
หมายถึงถ้าสมมติว่าในกรอบตรงนั้นในการทำงานนี้ผมไม่เล่นนะ
เออ
สมมติถ่ายอยู่5 4 3 2หรือก่อนถ่ายผมไปรอหน้ากับลุงเล็กผมรอหน้าเซตก่อนถ่ายตลอด ผมไม่ให้ใครมารอผมเวลาที่ถ่ายกับลุงเล็กเพราะว่ามันจะค่อนข้างกลางแดดกลางแจ้งแล้วถ้าสมมติว่าผมไม่ยืนไปยืนรอก่อนก็จะไม่มีใครตามมานั่นหมายความว่าผมต้องไปรอหน้าเซตไม่ว่าจะแดดร้อนให้ผมไปรอแต่ว่าหลังจากที่ไม่มีถ่ายผมก็จะแบบ
อืม
ดื้อตามประสาเลิกกองนั่งเล่นกับทีมงาน
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในระหว่างการถ่ายทำอย่างเงี้ย เข้าก่อนเข้าซีนแรกผมก็จะแบบอาจจะมีดื้อบ้างแต่ถ้าสมมติว่าเริ่มเข้าซีนแล้วผมจะไม่มีการเล่นละจะ
อืม อืม
เป็นเรื่องของความเงียบมากกว่าและท่านก็จะคอยเป็นห่วงว่าเฮ้ยทำไมเอเดนเงียบแปลกๆอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า อืม เอาทำสมาธิ
ใช่
เนี่ยอย่างพอเขาขอให้เรา keep look มาเราบอกกับลุงไปว่าอะไร
เขา
ว่าจะทำให้ได้หรือว่า
ก็ ไม่ได้พูดอะไรจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ท่านไม่ค่อยอยากให้ผมแบบ พูดเล่นอะไรออกสื่ออยากให้แบบดูแบบ keep look อะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ไม่ถึงกับ keep look มากจนขนาดนั้นซึ่งทุกวันนี้ผมก็เป็นไปในทางที่ลุงเล็ก
เขาฝากฝังไว้
ต้องการ
ฝากฝังไว้
แสดงว่าหลังกลับจากท่านออกจากโรงพยาบาลมาแล้วแล้วอาการครับท่านเป็นยังไงบ้างตอนกำกับก่อนจบเรื่อง
เดี๋ยวย้อนกลับไปเรื่องนั้นขอโทษนะผมว่าผมคงซึมซับท่านแหละเพราะว่าถ้าเห็นผมในสื่อเมื่อก่อนผมเล่นอย่างเดียวเลย
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ท่านก็คงอยากให้ผมคีปลุกมากขึ้นเหมือนเวลาที่พูดอะไรที่เป็นงานเป็นการผมก็คงจะพูดเป็นงานเป็นการมากขึ้นท่านก็สบายใจได้แล้วนะครับ
อันนี้คำสัญญาอีกนะ
ไม่สัญญาสบายใจได้ครับ
อืม
แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
แต่พอเขาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วกำกับจนจบเรื่องเขาเนี่ยแสดงอาการแล้วไหมหรือว่าไม่เป็นไรเลย
ฮะ
เหมือนลุงอะ
ตอนแบบตอนจบเรื่องอะไรเงี้ยที่ลุงเล็กกลับมากำกับ
กลับมากำกับ หลังที่ออกจากโรงพยาบาล
ปกติครับผมก็ไปวันดีปีใหม่เล่นๆงาน วันดีวันงานปีใหม่ที่เขาจัดก็ไปครับปกติ
อืม
ท่านก็ยังดูแบบดูดีอ่ะถ้าสมมติว่าคิดว่าอาการป่วยจะหนักผมว่าจริงๆอ่ะ ตั้งนานแล้วอ่ะท่านยังยื้อมาได้ถึงทุกวันนี้คือแบบนานมากเลยนะ
เออ
ถือว่าแบบ
เข้มแข็งมา
เก่งมากเลยแบบคงมีความสุขแหละได้กำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พูดถึงรอยยิ้มของลุงเล็กเป็นไงบ้างที่เราจำได้ว่าเนี่ยแหละพอพูดปุ๊บเราก็จะยิ้มตามกับภาพจำของเรา
ได้เรื่องสุดท้าย ได้แกจะท้อๆได้แกจะท้อๆเวลาเห็นผมแล้วแบบ
อืม
ไอเดน
เราอยากเปลี่ยนพระเอกเหรอ
ไม่ใช่แบบเวลาผมเล่นไม่ได้หรืออะไรเงี้ยในฉากท่านก็จะอะไรเงี้ยผมก็จะคิดถึงท่าน รอยยิ้มของท่านก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ตลกผมอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะเล่นมุกไม่ฮาให้ท่านแบบ มันยิ้มแห้งอะไรเงี้ย
อืม มีอะไรอยากบอกลุงเล็กไหมครับ
ก็ ขอให้ลุงเล็กอยู่ในที่ที่ มีความสุขที่สุดที่ที่ดีที่สุดไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงใครเลยผมคงไม่บอกว่าไม่ต้องห่วงผมหรอกเพราะว่าผมคงไม่ได้ ก็คงสำคัญกับท่านแหละท่านก็รู้แต่ว่าก็ไม่อยากให้ท่านห่วงอะไรเลยก็ ไปในที่ที่สบายที่ที่ ที่ท่านชอบ ท่านคงได้ไปเกิดที่ภพภูมิที่ดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นคนดีขนาดนี้ยังไงก็ภพภูมิที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ไม่ต้องห่วงอะไรลุงเล็ก สบายสบายครับ
ขอบคุณครับ รู้สึก
ก็เป็นตัวของตัวเองเนาะ